ไต่จิโป้มพี่น้อง โอ้ย โอ้ย มันเอาตีนดีดพี่น้องเออเออเออ นี่ บอกแล้วไต่เอาก็ได้ นี่นี่พี่น้อง โอ้ย ตีนปัก เด็ดขาดีดมันออกครับ มันสิได้บ่ดีด เบิ่งพี่โด เบิ่งเบิ่ง ขวดยังเฮาสับเอาพอแห้งหรอหมอนี่ ไปไปต่อพี่น้องเดี๋ยวไปย่ามหนูนำ ไฟสายไงครับบ่ค่อยถนัดปานใดเพราะว่ามันบ่ได้ใส่หัวนะ ถ้าไฟ หม้อแบต ใส่ในหัวเนี่ยมันก็ยังสิ ไต่ง่ายอยู่นะพี่น้องแต่อันนี่ไฟสายใหญ่มันกุ้งเลงกุ้งเลงกุ้งเลงอยู่นี่ เสียงห้องอยู่ เงียบครับ ห้องอยู่ใส่ คือเงียบเร็วเลย โอ้นี่ นี่นี่ นี่หูมัน ไม้ไว้ เดี๋ยวมาเอา หูแล้ว หูมันอยู่ในกันนา ครับ ไต่จิโปมน้ำย่ำหนูไปน้ำครับ เฮ้ย ถือบ่ ใส่ใส่ ครับพี่น้อง ติดแล้วติดแล้ว โอ้ นี่เติบ
ว่าแม่ไอ้
โอ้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  นี่เติบพี่น้อง นั่น บอกแล้ว ถ้าได้ลงมือล่ามันก็ต้อง มีผลงานแหม
ไหลไปใส่ ตายบ่
บ่ตายแล้ว
เอาไปไหนบ่แม่นตายเลย ตาย
ตายบ่โอ้ยบ่เป็นหยัง
อืม ผมพ่อมันบ่ดี ผมพ่อบ่ดี
มันกำลังตายมันกำลังตายบ่เป็นหยัง ยามเร็วเด้นี่
เอา เอาใจครู
ใส่คูเลยแต่มันตาย ตัวใหญ่พี่น้อง
พ่อพอดีเนาะ
เออโดไปไล่อีหยังละทางนั้น
โอ้ยห้าเนี่ย
มักเพิ่นเฮ็ดไฟละเฮ็ดหยังอะ ไต่เขียด
ของมาเพื่อนเฮ็ดอันนั้นเด้สวนน่ะ อู้คือเนียนแต่ว่า แสดงว่ามันหมุนหลายโลก
ครับพี่น้อง คันแทแดน เอ้างู <laughs> ว่าแต่อีหยังตาเหลื่อมเมาๆตกใจหมด คือตัวนี้นี่คันนี่มันสิเป็นคันแท้ใหญ่ครับแล้วก็มีต้นไม้หลายนะครับพี่น้อง มันสิมีต้นไม้หลายบัดนี้ หากไม้นำคันแท้จังซี่นะครับหนูมันก็สิมักมา ขุดหูขุดหยังนะ นี่ถ้าเอาหนูให้โดดมแล้วก็ โดสิหาทันทีเลยเด้ ขวดทันที <laughs> นี่นำคันแท้จังซี่นะครับมันสิเฮ็ดหูเฮ็ด หั่งมันอยู่นะ ตอนนี้เราก็มาดักเอานำคลองมันนำหองมันนะนำทางมันนะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วครับตัวหนึ่ง กินบ่หมดครับ ครับพี่น้อง นี่ มีทั้งจีโปมมีทั้งหนูบาน ขัวหนูใส่จีโปม เอาพี่โด พี่โดไปเฮ็ดหยังอยู่หั่น เบิ่งพี่โด เฮ็ดคือเอา พี่โดเฮ็ดหยังวะ ฮะ ฮะเอาเอา เอา เอา พี่โดเห็นหยังวะเอาเอาไปแล้วบุญ ปัดท่ากระโดดขึ้นกันแท้ไหม พี่ตะเบิงแฮง ท่ากระโดดขึ้นกันแท้พี่ตะเบิงแฮงพี่โดเอาไปแล้วกระโดดลงไปแล้ว เราสิไปไต่จิโปมพี่โดก็ แล่นตัดหน้าตัดหลัง นี่คือเสียงจีจีซ้อนครับ นี่ นี่คือเสียงจีซ้อนเลยพี่น้องมันสิฮ้องอยู่ใต้ดิน นี่พยายาม ที่ใส่ไว้ครับ สองหลัง ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ยังอยู่เหมือนเดิม รอบแรกเด็ดตัวหนึ่งครับพี่น้องสองทุ่ม สรุปผลประกอบการรอบแรกครับได้ หนูหนึ่งโต้ครับ ใหญ่เลยครับพี่น้อง ขนาดประมาณ เกือบพอโลครับเครื่องโล หกเจ็ดขีดได้อยู่ดอก ก็เดี๋ยวไป ถอนขนไว้ครับ ถอนขนแช่ตู้เย็นไว้ เพื่อได้มูมันนะครับพี่น้อง ที่โป้มกับไต่พัฒนาครับมันเป็นไฟ สายใยหอยข้อนะครับบ่แม่นไฟใส่หัว ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับเนาะฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับคอมเมนต์เข้ามาให้คำแนะนำกันได้ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ